ลงทุนแบบคุณปู่ Warren Buffet เปิดพอร์ต 6 การลงทุนเปลี่ยนชีวิตที่สร้างตำนานให้นักลงทุนหมายเลขหนึ่งของโลก ปี 1967 ปู่ได้ใช้เงินแค่ 8.6 ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อบริษัทประกัน 2 แห่ง National Indemnity และ National Fire and Marine บริษัทนี้แหละกลายเป็นแหล่งเงินทุนหลักให้เขาไปลงทุนต่อธุรกิจอื่นๆ ต่อมาเขาเลือกลงทุนใน American Express Coca-Cola และ Bank of America ซึ่งตอนนี้มูลค่ารวมของหุ้นเหล่านี้พุ่งไปกว่า 100 พันล้านดอลลาร์ ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ชอบหุ้นเทคสักเท่าไหร่ แต่ในปี 2016 ปู่ก็เปลี่ยนใจมาลงทุนใน Apple ดีลนี้ดันพอร์ตของเขาเคยทะลุ 174 พันล้านดอลลาร์ ในปี 2008 ลงทุนใน BYD บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจีน ด้วยเงินทุนแค่ 232 ล้านดอลลาร์ แต่เคยฟันกำไรกว่า 9,000 ล้านดอลลาร์ ก่อนจะทยอยขายหุ้น BYD จนตอนนี้เหลือ 1.8 พันล้าน อีกดีลที่น่าสนใจคือ See's Candy ซื้อมาในปี 1972 แค่ 25 ล้านดอลลาร์ แต่ภายในไม่กี่สิบปีสร้างกำไรมากกว่า 1.65 พันล้านดอลลาร์ สุดท้าย Berkshire Hathaway ปู่ได้ลงทุน 2.1 พันล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ Mid American Energy ในปี 2000 วันนี้ธุรกิจพลังงานนี้ทำกำไรกว่า 3.7 พันล้านดอลลาร์ต่อปี ปู่อาจเกษียณ แต่มูลค่าการลงทุนยังวิ่งไม่หยุด นี่แหละพลังของการลงทุนระยะยาวสไตล์ปู่บัฟเฟตต์